ค่ะตุ๊กชื่อปภาดาเจนบุญญานนท์นะคะ อยู่ MBK ในส่วนของฝ่ายจัดซื้อและธุรการในตำแหน่งของผู้ช่วยผู้อำนวยการ Service Excellence ครั้งแรกเลย เห็นแล้วเอ๊ะเพราะด้วยงานจัดซื้อเนาะที่ทำมันเป็นงานบริการอยู่แล้ว 100% ที่ทาง HR เขาแจ้งก่อนว่าไม่ต้องไปที่ center แล้วเนาะให้เราเรียนผ่านวิดีโอไป ความคิดแรกเราเรียนผ่านวิดีโอ แล้ว ถ้ามีคำถามเราจะถามใคร คือตอนนั้นคิดแค่ว่าเป็นวิดีโอที่เปิดฉาย online แล้วเราก็นั่งเรียนไป แล้วก็ หรือเขาอาจจะมีอาจารย์มาให้คำตอบท้ายคลาสก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดว่ามันคงจะเป็นภาพนั้น พอเข้าไปเสร็จก็อ้าวไม่ใช่นี่เขามีเทรนเนอร์มาแต่ละที่อ้าวมันไม่ใช่มีแต่เราคนเดียว มันมีคนมาเต็มเลยที่อยู่ในคลาสที่ register มาด้วยกัน แล้วยังไงต่อ เราใช้ Zoom Zoom คืออะไร เราก็ไม่รู้จักเขาให้ดาวน์โหลดเราก็ดาวน์โหลดตามขั้นตอน คือวันนั้นเข้าไปก่อนเวลาด้วย คือกังวลว่าเอ๊ะเราต้องทำอะไรก่อนไหมไม่มั่นใจ เพราะว่าจำได้ว่าเรียนอยู่ตอน 10 โมงเช้าแล้วก็เข้าไปน่าจะสัก 10 นาทีก่อน 10 โมง เขาก็สอน การใช้ annotate แล้วอะไรคือ annotate เราก็ไม่เป็น แล้วก็ค่อนข้างค่อยๆแกะ น่ารักนะคะ ยังจำได้แกสอนดีเลยแหละ เจอครั้งหนึ่งค่ะ เพิ่งเจอเมื่อวานซืน เจอน้องเป้ของ IT เข้ามาเรียนด้วยกันที่เป็น คลาส outward mindset อยากชักชวนแล้วก็เชิญชวนให้เรียนเรื่องของ outward mindset เพราะว่า เรายังได้คือยังไงเรื่องของ mindset มันเป็นเรื่องที่ ทุกๆองค์กรเนาะกำลังใส่ใจว่าเอ๊ะเราจะมีการปรับ mindset กันยังไงที่ทุกคนชอบพูดถึงในหลายๆพื้นที่เพราะถ้ามาเรียน mindset แล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อ inward mindset เป็นยังไง outward mindset เป็นยังไงพร้อมกับอาจารย์ที่ค่อนข้างสอนแล้วก็ให้ข้อมูลให้เราได้ทำแบบฝึกหัดค่อนข้างดีเลยค่ะแล้วช่วงนี้เราก็จะได้ใช้มันด้วยว่า ตอนนี้เรา work from home นะเราจะ build ทีมยังไงเราจะ build ทุกๆคนยังไงว่าเราจะร่วมด้วยช่วยกันให้ผ่านสถานการณ์นี้ยังไงทำงานให้มัน success ได้ยังไง ให้มันมีผลกระทบน้อยที่สุดและ error น้อยที่สุด ลองเข้าไปเรียนนะมันมีหลายคลาสเลยให้ลองแล้วก็เขาก็จะมีคลาสสอนไปด้วยว่าเทคนิคเบื้องต้นการใช้ซูมเป็นยังไงถ้ามีเวลานะครึ่งชั่วโมงลองไปเรียนดูก่อน แล้วเราจะเข้าใจแล้วก็เวลาเราไปเรียนในคลาสอ่ะมันจะง่ายขึ้น ชวนทุกคนนะคะลองมาเรียน virtual classroom นะคะสนุกแล้วก็มันเป็นแค่2ชั่วโมงเองที่เรา manage เวลาได้เลยว่าเราจะเรียนเช้าเรียนบ่ายหรือเราจะเรียนช่วงเย็นหรือเราจะเรียนวันเสาร์ก็ได้ด้วย สนุกค่ะลองดู